โรคกระดูกพรุน ปวดเข่า ข้อเข่าแห้ง เดินลำบาก และคุณได้ลองใช้ยาหลายชนิดแล้วแต่ไม่ดีขึ้น แผ่นแปะสมุนไพรทำความร้อนจากญี่ปุ่นคือทางเลือกที่คุณต้องการ แผ่นแปะแต่ละชิ้นสามารถใช้ได้ติดต่อกันถึง เจ็ด วัน การทำงานของแผ่นแปะนั้นเรียบง่าย คุณแค่เพียงแปะที่จุดที่ปวด หลังจากประมาณ ห้า นาที แผ่นแปะจะทำความร้อนเอง และช่วยให้สมุนไพรจากธรรมชาติซึมลึกเข้าไปในข้อเข่า ซึ่งช่วยลดความไม่สบายตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับข้อต่อ แผ่นแปะนี้ออกแบบมาให้มีสายรัดที่แน่น ทำให้คุณใช้งานได้ง่าย โดยไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดหรือหลวมเมื่อเคลื่อนไหว สมุนไพรธรรมชาติผสมกับความร้อน ช่วยซึมลึกเข้าไปในข้อเข่า โดยไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนัง ปลอดภัยในการใช้งาน แผ่นแปะหนึ่งชิ้นสามารถใช้ได้ติดต่อกันถึง เจ็ด วัน สามารถใช้ได้ตลอดทั้งวัน รวมถึงขณะนอนหลับ เพียงแค่ถอดออกเมื่ออาบน้ำ ด้วยแผ่นแปะที่บางและยืดหยุ่น คุณจะสามารถเดินและเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกสบายเหมือนกับไม่ได้ใส่ แม้แต่ขณะนอนหลับก็ไม่ต้องกังวล แค่ถอดแผ่นแปะออกเมื่อไปอาบน้ำ อย่าปล่อยให้ความไม่สบายตัวที่ข้อเข่ามาขัดขวางชีวิตประจำวันของคุณ สินค้ามีจำนวนจำกัด อย่าพลาด คลิกปุ่มรับราคาพิเศษ เพื่อรับสิทธิ์ซื้อในราคาพิเศษของแผ่นแปะสมุนไพรเข่าทันที